เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายผักสลัดค่ะ ร้านนี้ขายอยู่ที่ซอยละลายทรัพย์หรือ Silom Soi ห้า ค่ะ
ได้หมด
อืม
มันมันกลางวันแล้วผักมันจะโรยลานิดหน่อยแต่เดี๋ยวแช่เย็นมันก็จะฟื้น เลยมาเลย สลัดไหมคะ
มีสลัด
เกรดอร่อยเลย แปดสิบเก้าบาทจ้ะ อ่ะขายอะไรวะ
มีแบบนี้ด้วย อันนี้ทูน่าเหรอคะ
ใช่ค่ะยำทูน่า
น้ำสลัดมีอะไรบ้างอะคะ
มี วาซาบิ mixed berry กิมซีฟู้ดซีฟู้ดน้ำใสเสาวรสโชยุ
อันนี้กล่องละห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้าสิบหมดเลย
นี่เสาวรสเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้บลูเบอร์รี่จะออกเปรี้ยวป่ะคะ
ไม่เปรี้ยวมากพี่ถ้าเสาวรสจะเปรี้ยวหวาน mixed berry มันจะออกหวานนิดนึง
อันนี้ mixed berry เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอา mixed berry ก็ได้ค่ะ พี่ขายแต่เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะอืม กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เปิดร้านหกโมงค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็ประมาณใกล้ๆบ่ายสองก็ปิดร้าน
ก็ปิดแล้วนะคะอ๋อค่ะ แล้วผักอย่างนี้ขายยังไงอะคะ
สิบห้า
ขีดละสิบห้า อันนี้ผักอะไรอะคะ
อันนั้นฟิลเล่ค่ะ ฟิลเล่ red oak green oak cos เนคารอนแล้วก็ butterhead
อ๋อ ขีดละสิบห้าหมดเลย
ใช่
แซลมอนกล่องเท่าไหร่อะคะ
แซลมอนร้อยยี่สิบค่ะแซลมอน
อืม
หกโมงเช้าก็เปิดแล้วพี่
โหเปิดเร็วมากเลยนะคะ
ถ้ามาตอนเช้าของจะเยอะไง
อืม
ได้ของสด
ผักสลัดร้านนี้นะคะ ใส่เครื่องหลากหลายดีค่ะ มีให้เลือกหลายแบบตามชอบเลยค่ะ น้ำสลัดก็มีให้เลือกเยอะ ตุกกินแล้วอร่อยเลยค่ะ